สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรโอ สเปคโอ คือโอเคอ่ะพี่นะ ในหัวเว่ย Y เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า ของ Dtac อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นโปรย้ายค่ายนะจ๊ะ ต้องต้องคุณต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่ใช่ของ Dtac นะ แล้วก็ไป Dtac ไปย้ายค่ายเพื่อรับโปรนี้นะ อันนี้ต้องบอกว่ามันดูแล้วก็โอเคดี มันโอเคยังไง มันโอเคสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยหน่อยนะ เออ แล้วคิดว่าซื้อแล้วคล้ายๆผ่อนเครื่องอ่ะ เออ ก็ ก็อ่ะ ก็มันก็ มันก็โอดีนะ เออ มันก็โอไปอีกแบบ แล้วเราคนไม่มีบัตรเครดิตด้วย ก็ ก็โอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีบัตรเครดิตก็ไปรูดเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดีกว่านะ อันนี้ก็พูดไป อันนี้เขาให้ราคาเท่าไหร่ เออ ก็ให้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ว้าว นี่ มัน มันดีตรงนี้ราคาเริ่มต้นมันน้อยนี่แหละ มีสีดำกับสีน้ำเงินให้เลือกนะ อันนี้ต้องบอกว่าสีน้ำเงินนี่ออกเป็นแนว two-tone หน่อยอ่ะ มันไล่โทนนะ เออ ก็แล้วแต่จะเลือก เอาไปดูสเปคดีกว่า ไปดูสเปคก่อน สเปคมันก็โอเคดีนะ โอเค แต่ไม่ถึงกับฮารุฮาราหรอกก็ว่า แต่มันก็โอเคใช้ได้ทีเดียว อ่ะ ขนาดเนี่ย ร้อย อะไรอ่ะ สิบห้าเซนใช่ไหม สิบห้าเซน ความยาว สิบห้าเซนหน่อยๆ เกือบ สิบหก เซนนะ ความกว้าง เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ความหนา แปดจุดหนึ่ง ก็หนานิดหน่อย ไม่มากเท่าไหร่หรอก ก็ดูไม่หนาเท่าไหร่นะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม อ่ะ อันนี้นี่ หน้าจอเนี่ยมีขนาด หกจุดสองหก นิ้ว ซี พี ยู Snapdragon สี่ห้าศูนย์ ก็ถือว่าโอเค ได้แค่โอเค พี่จะเอาดีเดย์ไม่ได้พี่ แม่ราคานี้มันดีเดย์ได้ไง <laughs> มันก็ได้ มันจะเหมาะกับใคร เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีก็แล้วกัน อ่ะ แล้วก็แรมเท่าไหร่ แรมสาม รอมสามสิบสอง ถือว่าเหลือ เหลือนะ หายใจหายคอคล่องหน่อย สิบหก ก็หืดๆนิดนึง แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ใส่ micro เอส ดี card ได้ ห้าร้อยสิบสอง กิก อืม แล้วมีอะไรอีก ที่ อ่ะ หน้ากล้องเนี่ย กล้องหลังเนี่ย สิบสามบวกสอง กล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้าน แล้วก็ที่สำคัญที่มันโอที่สุดก็คือข้างล่างนี่แหละ ไอ้นี่ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมถือว่าโอเคเลย สเปคนี่ก็ผ่าน แต่ยังไม่ฮารุฮารานะ ผมชอบแบต ห้าพัน มากกว่า โอเค <laughs> อันนี้จะเหมาะกับใคร สเปคแบบนี้ต้องบอกเลยว่าสเป็นสเปคที่จะเหมาะกับ ไม่ใช่คนเล่นเกมอ่ะติดโซเชียลเฉยๆประมาณว่าเล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube อะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณแค่นั้นน่ะนะเออจะเอาเล่นเกมก็คงจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วย <laughs> รูปถ่ายก็ประมาณหนึ่งอะนะเออไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ จะเอาสวยๆต้องจ่ายตังค์เพิ่มพี่เออนะอันนี้ก็เป็นสเปคแบบโอเคถ่ายรูปก็ไม่ขี้เหร่หรอกแต่จะเอาฮารุฮาราสวยงามคงไม่ได้ก็ว่ากันไปนะเออประมาณนั้นอันนี้เป็นสเปคต้องบอกก่อนว่าเครื่องไม่มีสแกนลายนิ้วมือ มีแต่สแกนใบหน้ากับปลดล็อกด้วยพินด้วยอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะนะเออไม่มีสแกนลายนิ้วมือต้องบอกกันไว้ก่อนจะซื้อต้องคิดนะจ๊ะเออถาดใส่ซิมเป็นถาดใส่ซิมแบบ ใส่ได้สองซิมพร้อม micro เอส ดี card ก็โอเคก็อืมไม่ใช่แบบใส่แค่สองซิมแล้วเลือกระหว่างซิมสองกับ micro เอส ดี นี่รับไม่ได้ <laughs> อันนี้ถือว่าสเปคมันโอเคเลยใช้สบายสบายอะไรประมาณอย่างนั้นต้องบอกว่า ในราคาที่เราหาได้เออนะหาได้ในท้องตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สามร้อย บาทไปดูกันแล้วกันถ้าคุณหาได้ถูกกว่านี้ค่อยไปคำนวณเอานะ <laughs> โอเค <laughs> ผมถึงบอกว่าซื้อสดน่าจะดีกว่าอันนี้เราจะไปติดโปรอะไรบ้างเอออันนี้เป็นโปรต้องย้ายค่ายถึงได้ราคานี้นะถ้าไม่ย้ายค่ายไม่ได้ราคานี้ต้องบอกก่อนค่ายอื่นไม่มีให้ราคานี้เด็ดขาด อ๋อต้องบอกว่าอันนี้เขาโปรสิ้นสุดสามสิบเอ็ดมีนา คิดว่าน่าจะต่อโปรโอเคแต่พูดก็พูดนะไอ้เรื่องต่อโปรนี่สำหรับค่าย Dtac นี่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าทำคลิปทีไรมีปัญหาทุกทีเลยทำไมเหรออ๋อพี่ทำคลิปบอกโปรโมชั่นเสร็จสับปั๊บแป๊บพี่ไม่กี่วันเลยพี่เปลี่ยนโปรเลยโอ้โหช่างน่าชังเหลือเกินไม่ใช่น่ารักกันน่าชังมากเลย ขอร้องเลยโปรดีๆอุตส่าห์โฆษณาให้อย่าไปเปลี่ยนโปรอย่างนี้สิทำเสียของเดี๋ยวคราวหน้าไม่ทำเลยบอกก่อนเลยอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าโปรย้ายค่ายนี่ แนะนำว่าไปย้ายที่ศูนย์น่าจะ work กว่านะมาย้ายค่าย ออนไลน์แล้วมาซื้อออนไลน์พี่ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะนะจะถือจะบอกว่าจ่ายด้วยบัตรอะไรได้บ้างเออถ้าจ่ายด้วยบัตรได้ไปรูดเอาดีกว่า <laughs> นะเออจะจ่ายด้วยบัตรนี่ไปรูดเอาดีกว่าเอออันนี้ต้องไปย้ายค่ายที่ศูนย์แล้วก็ได้ราคานี้แหละเพราะว่าย้ายค่ายนี่มันลดพันห้าก็ราคานี้เท่ากันอันนี้ต้องจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน เป็นมัดจำนะบวกค่าเครื่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องติดโปรโมชั่นรายเดือนเขา ห้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่า อืม อะไรประมาณหนึ่งนะ อันนี้ประมาณหนึ่ง ถ้าก็อย่างที่บอกแนะนำว่ามันแค่โอเค มันไม่โดนหรอก มันโอเค มันสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยอ่ะ เออ เหมือนคล้ายๆผ่อนเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค เออ แต่ถ้าผมแนะนำผมแนะนำให้ซื้อสดดีกว่าพี่นะ ถ้าพี่มีตังค์พี่เก็บตังค์ใส่กระปุกไว้ซื้อสดดีกว่า ติดสัญญากันหนึ่งปีนะ หากลดมัดจำไปหนึ่งร้อยบาทนานสิบเดือนเพราะมัดจำไปพันหนึ่ง นั่นแหละ อืม ไปย้ายค่ายที่ศูนย์หรือจะย้ายในอินเทอร์เน็ตก็ไปว่าเอาก็แล้วกัน ถ้าขี้เกียจไปย้าย แต่แนะนำไปที่ศูนย์ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้คุยกับพนักงานก่อนว่าจะเอารุ่นนี้นะ เอาสีนี้นะ เอาอย่างนี้งั้นจะได้คุยให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะได้คุยด้วยว่าโปรมันยังอยู่หรือเปล่า แล้วค่อยคิดจินตนาการไปอย่างอื่นนะ อันนี้ก็นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไร เอาเราไปดูกันว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันได้อะไร เออนะอันนี้ต้องบอกว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เออ อึส อ่ะ อ่ะ นี่โปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ รูดไป ได้อินเทอร์เน็ต สิบหก กิก เออ นะ หมด สิบหก กิก จะเกิดอะไรขึ้น หมด สิบหก กิก ก็วิ่ง สามร้อยแปดสิบสี่ เค ก็ต้องดูว่าคุณใช้ขนาดไหนนะ เออ ถ้าคุณใช้ไม่ได้มากมายอะไร ไม่เกิน สิบหก กิก ก็ถือว่ามันก็โอเค ถ้าใช้เกินก็ถือว่าพี่ผ่านไปเลยพี่ พี่ผ่านไปเลยป้ายหน้าเลยครับ ไปซื้อเงินสดเอาดีกว่า สี่พันสามร้อย นะ อ่า เราก็ว่าไป แล้วก็ได้โทรทุกเครือข่าย สามร้อย นาที อ้าว วงผิด เดี๋ยววงข้างบน โอเคสามร้อยนาที แต่อย่าเกินนะ เกินนะเจอระบาดห้าสิบแล้วต่อนาทีเนี่ยนะ เออ อ่า อ่า นี่ต้องไปคำนวณเอาเองกันละกัน คุ้มไม่คุ้มก็ว่ากันไป <laughs> อ่ะ ก็คำถาม อ่ะ เราไปดูเครื่องคิดเลขดีกว่า มา เออ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าไปที่ศูนย์ อ่ะ เราพูดถึงที่ศูนย์นะ ไม่พูดถึงในในอินเทอร์เน็ตละ ในอินเทอร์เน็ตก็ราคาเดียวกันแหละ ไม่ต้องคิดเลย หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนี่ มัดจำล่วงหน้านะ บวกด้วยค่าเครื่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้กำตังไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท หลังจากย้ายค่ายเสร็จก็ไปรับเครื่องด้วยราคานี้มา หลังจากนั้นก็จะเจอรายเดือนกันนะ รายเดือนเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกไหม ลบด้วย หนึ่งร้อย บาท เพราะเรามาจำล่วงหน้าไป หนึ่งพัน บาท เขาก็จะลดให้ หนึ่งร้อย บาทนาน สิบเดือนนะ เราต้องจ่ายอะไร นี่ สี่ร้อยเก้าสิบ เราต้องจ่ายเดือนละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทไป สิบ เดือนนะพี่ โอเค แล้ว สอง เดือนสุดท้าย รู้สึกเครื่องจะไม่ล็อกนะ เขาไม่มีเขียนนี่ว่าเครื่องมันล็อกใช่ไหม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ผิดแล้ว เอามาย้อนไป อ๋อสี่เก้าเก้าสิอ๋อสี่เก้าเก้าคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกสี่เก้าเก้าแหมลืมเก้าบาทไม่ได้เลยห้าร้อยสามสิบสี่บาทที่ต้องจ่ายไปสิบเดือนนะหลังจากจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยนะกลับไปบ้านก็จ่ายไปอีกสิบเดือนติดสัญญากันหนึ่งปี ยาวไปพี่ยาวไปเออนะแล้วก็ สองเดือนสุดท้ายห้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกห้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้คือสองเดือนสุดท้ายที่ต้องจ่ายคือหกร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนี่หกสี่หนึ่ง ประมาณนี้แหละนะคำถามที่ตามมามันคุ้มไหมคุณควรจะซื้อไหมก็โปรมันก็โอเคดีสำหรับคนมีทุนน้อยนะเท่าที่เห็นในตลาดตอนนี้มีเครื่องนี้ที่มันดูดีที่สุดแล้วนะนอกนั้นไม่มีเลยไม่เข้าท่าเลยแพงๆทั้งนั้นเลย อ้าวมาอันนี้ก็ต้องคุยกันว่าเราจ่ายไปหกร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนานสิบสองเดือนก็คือปีหนึ่งถูกไหมบวกด้วยค่าเครื่องเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบบาท โอ้โหพี่ ไม่อยากจะพูดเลย พี่เห็นอะไรไหมมันรู้สึกว่าโอเคก็จริงนะตอนที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทพี่จ่ายปีหนึ่งไปแล้ว แปดพัน กว่าบาทแต่เราสมมุติสถานการณ์ถ้าคุณมีเงินสดคุณลดไปเลยคุณลบไปเลยด้วยค่าเครื่องเนี่ย สี่พันสามร้อย บาทถูกไหมอ่ะเหมือนคุณจ่ายโปรโมชั่นรายเดือนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย สามพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาทถ้าคุณไปซื้อซิมเทพซึ่งตอนนี้เนี่ยมันราคาอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณเนี่ยนะคุณก็เหมือนเคยมันก็คุณก็เหมือนจ่ายรายเดือนไป เกินเกินที่ควรจะจ่ายไปสัก สองพัน นะประมาณอย่างนั้นนะพี่เข้าใจความหมายไหมเออ แม้มันจะดูโอเคนะเออพี่ถ้าพี่ซื้อสดซื้อซิมเทพมันจะประหยัดเงินพี่ได้ สองพัน บาทแล้วพี่ก็ได้เน็ตคงที่ สี่เมกะบิตใช้ยาวๆไปหนึ่งปีโดยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปเติมเงินต้องไปจ่ายรายเดือนไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น <laughs> แต่มันก็จะเทียบไม่ได้ถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตไม่เกินสิบหกกิกเพราะมันเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว สี่จี อันนี้มันเทียบกันไม่ได้คือเต็ม speed เป็นร้อย เมกะบิต per second top speed มันก็เทียบลำบากเหมือนกันถ้าคุยถึงเรื่องนี้นะอันนี้มันแล้วแต่ อันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่พี่จะเลือกเลยนะเอออันนี้หน้าจอมันก็ดูสวยดีเพราะมันเป็นรูปแบบเป็นติ่งกล้องหยดน้ำหน่อยนึง วาย เก้า นี่โหติ่งใหญ่เหลือเกิน ติ่งเบิ้ลเริ่มเลย อันนี้มันติ่งมันเล็กนะเท่าที่ดูเนี่ยสเปคเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเครื่องมันล็อกเนี่ยสังเกตได้อย่างหน้าเว็บมันไม่ได้เขียนถ้าเกิดเครื่องมันล็อกมันจะเขียนเลยตรงนี้ละหลาเลยว่าเครื่องล็อกโอเคเครื่องนี้มันไม่ล็อกเออแต่ไม่ล็อกก็ไม่ใช่ไปโกงกันนะพี่บอกก่อน ด้วยราคาที่คำนวณให้แบบนี้พี่ต้องคิดแล้วล่ะว่าพี่ควรจะไปติดโปรกับเขาไหมก็ดูมันก็โอเคแต่ละคนต้นทุนน้อยแต่ผมรู้สึกว่าคุณจ่ายดอกแพงมากเลยนะผมจะบอกให้ปีหนึ่งสองพันเนี่ยโอ้โห อ๋อถ้าพี่หยอดปลูกไว้ได้ครึ่งเครื่องอีกแล้วอีกปีหนึ่งที่ผ่านไปได้ครึ่งเครื่องเลยนะจะบอกให้ครึ่งหนึ่งของราคาเครื่องเลย อ่ะก็เอามาฝากกันสำหรับโปรโอสเปคโอ ก็โอเค ประมาณนั้นน่ะก็เขาไม่เข้าใจเขาก็โอเค ก็โอเค มันไม่โดนอ่ะแต่มันก็โอเคสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยก็จำใจอาจจะต้องไปทำอย่างนั้นเอออันนี้ก็เอามาฝากกันและส่วนจะไปเป็นจะไปติดกับเขาหรือเปล่า ถ้าเป็นผมผมก็ไม่แนะนำให้ไปเป็นรายเดือนกับเขาไปติดโปรแบบนี้กับเขาแต่ก็ชีวิตบางครั้งคุณต้องเลือกเองไม่ใช่ผมเลือกให้ใช่ไหมเออ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ